สวัสดีครับ วันนี้ซัมเมิร์ หนึ่งแรงเจ็ดร้อยสิบวัตต์สี่แผ่น แผ่นละสามร้อยสี่สิบวัตต์ครับผมบ้าน คุณมี่หนองลี่ ครับผม จาก พี เอส ซี Oil and Solar Cell นะหนองโนใต้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้าครับ ซัมเมอร์หนึ่งแรง เจ็ดร้อยสิบวัตต์ สี่แผ่นครับ ดูดน้ำส่งไกล ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับผมนี่ครับวางสายไฟไปตามนี้เลยครับผมฝังดิน เรียบร้อยครับ เข้าไปนู่น ครับผมเข้าไปนี่กล่องเป็นกล่อง control ของซัมเมอร์ เจ็ดร้อยสิบวัตต์หนึ่งแรงครับผม ครับ นี่ก็เป็นซัมเมอร์ลึกขนาด ยี่สิบเมตรครับผมส่งน้ำไกลประมาณร้อยเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรได้ครับ จากทีมงาน พี เอส ซี Oil and Solar Cell หน้าน้องโนใต้จบงานครับวันนี้ส่งงานเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ